เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
ครับผมก็สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็ได้เล่นน้ำกับพี่ๆกั้งแล้วก็พี่เต้นะครับในอ่าบ้านเดอะสตาร์นะครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่จะได้ออกไปเล่นน้ำได้ไปปลดปล่อยได้ไปผ่อนคลายนะครับ
ครับก็ปีนี้ก็ได้มาเล่นน้ำสงกรานต์ในบ้านเดอะสตาร์นะครับกับพี่ๆกับน้องๆทั้งสองคนนะครับกับกั้งกับซีดีก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ เป็นปีปีแรกเลยครับที่ได้เอาง่ายๆคือเป็นปีแรกเลยที่ได้มาเล่นกับ คนที่เราแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อนตั้งแต่แรกนะครับก็เพิ่งมารู้จักกันที่นี่ก็แล้วตอนนี้ก็รู้สึกแบบรักกันมากก็ดีใจครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เต้เข้ามาเล่นในกรุงเทพครับไม่เคยเข้ามาเล่นสงกรานต์ในกรุงเทพเลยแล้วก็ แบบไม่เคยไปเล่นต่างจังหวัดครับเคยเล่นแต่แบบอืมที่บ้านที่ที่บ้านตัวเองนะครับ
ครับผมก็ดีใจนะฮะที่ เอ่อจริงๆแล้วการเล่นสงกรานต์นะครับกั้งไม่ค่อยได้เล่นมาประมาณสักสี่ปีแล้วครับผมก็คือจะเล่นอยู่บ้างแต่ว่าจะไม่ได้ออกไปเล่นตามแบบเอ่อกับเพื่อนๆหรือว่ากับครอบครัวครับผมส่วนมากเราจะใช้เวลาเนี่ยอยู่กับครอบครัวส่วนมากก็ไปดูหนังมากกว่าในวันสงกรานต์นะครับก็ครั้งนี้ก็จะได้เล่นเล่นแบบจริงจังหมายถึงว่าได้ฉีดน้ำเพื่อนได้แกล้งซีดีได้แกล้งพี่เต้หรือได้แกล้ง พี่ๆทีมงานด้วยนะครับ
สงกรานต์ปีนี้นะครับก็อยากจะอ่าฝากถึงเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆที่เชียร์ผมทุกๆคนนะครับก็อยากจะให้เล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะครับก็อยากจะให้เล่นน้ำกันอย่างระวังตัวด้วยใครที่อ่า ขับขี่ยานพาหนะก็ระวังลื่นหรือว่าระวังล้มอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นห่วงทุกๆคนมากๆนะครับก็อยากจะให้มีความสุขกับวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ
สำหรับวันสงกรานต์นี้นะครับก็เป็นวันปีใหม่ของไทยครับอยากให้ทุกคนสนุกนะครับอยากให้เที่ยวอย่างสนุกเล่นน้ำอย่างสนุกมีความสุขนะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ การเดินทาง ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับอย่าได้ประสบอุบัติเหตุอะไรเลยแล้วกันนะครับก็ ขึ้นรถลงเรือ ขึ้นเครื่องเดินอากาศก็ขอให้ปลอดภัยครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ มีความสุขมากครับ
ครับผมก็สงกรานต์นี้นะฮะก็ทุกคนอาจจะสนุกกับการเล่นน้ำนะครับผมแต่ก็อย่าลืมไปนะครับว่าสงกรานต์นะฮะคือวันปีใหม่ไทยนะครับผมก็อยากจะอวยพรให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆครับก็สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้หายไปแล้วก็ปีนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับแล้วก็เล่นน้ำนะครับในวันสงกรานต์นะครับก็อย่าให้ระวังอุบัติเหตุนะครับผมแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพดีๆด้วยนะครับ
ถ้าใครเจอผมหรือเจอพี่กั้งพี่เต้ก็ทักทายกันด้วยนะครับ แล้วก็เอ่ออยากอยากจะให้มาสนุกด้วยกันนะครับ ถ้าใครเจอผมก็มาปะแป้งมาสาดน้ำด้วยกันได้นะครับ เจอกันครับ
สำหรับคนไหนนะครับที่ไปเจอเต้น้องก้างและน้องซีดีนะครับก็เข้ามาทักทายกันได้ครับปะแป้งเข้ามาฉีดน้ำรดน้ำกันได้มาสาดน้ำกันได้ครับพร้อมที่จะเล่นด้วยเพราะว่าต้องการเพื่อนเล่นด้วยอยู่แล้วครับ
ส่วนใครนะฮะที่เล่นสงกรานต์อยู่แล้วบังเอิญไปเจอกั้งที่ไหนหรือยังไงนะครับก็เข้ามาทักทายหรือว่าเข้ามายิงน้ำฉีดน้ำใส่กั้งก็ได้นะครับผมก็กั้งก็จะเล่นให้เต็มที่ครับผมก็คือใครมากั้งก็ไม่เกรงใจนะอ่าถ้าเจอกั้งก็ทักทายกันได้เลยครับผม
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล